ต่อเนื่องกันเลยนะคะในเรื่องของประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญค่ะ ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ คู่ขนานกันไปกับเวที Main Stage นี้นะคะ เราได้มีกิจกรรม Youth Dialogue ค่ะ ที่เป็นการรวมตัวกันของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ได้มาออกแบบอนาคตประเทศไทย และรัฐธรรมนูญค่ะ ที่พวกเขาใฝ่ฝันถึงกัน
และจากการที่กลุ่มเยาวชนนะครับได้เก็บตัวกันมาถึง 6-7 ชั่วโมงนะครับเราได้ผลลัพธ์จากผลึกความคิดของเยาวชนคนรุ่นใหม่เจเนอเรชันถัดไปที่จะมาร่วมเปลี่ยนแปลงประเทศของเรานะครับถือว่าสดใหม่มากจริงๆนะครับผมขอมอบเวทีนี้นะครับให้กับคุณวรินทรสมฟองหรือว่าคุณใบบัวนะครับนายกสโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับ Youth Dialogue Outcome อนาคตประเทศไทยกับรัฐธรรมนูญในฝันเรียนเชิญครับ
โอ้โห สวัสดีนะคะวรินทร์สมฟองนะคะ ชื่อเล่นชื่อใบบัวค่ะ เป็นนักศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตัวแทนจากกิจกรรม Youth Dialogue นะคะ เป็นเวทีที่ให้พวกเราทุกคนได้มาร่วมออกแบบ ภาพประเทศที่เราปรารถนา วิทยากรของเราใช้คำนี้ ใช้คำว่าประเทศที่เราปรารถนานะคะ ไม่ใช่ประเทศที่อยู่ในฝัน เพราะถ้าเกิดอยู่ในฝันเราก็ไม่รู้สักทีว่าวันไหนที่ฝันของเราจะเป็นจริงเนาะแต่ พอพูดคำว่าเป็นประเทศที่เราปรารถนาแล้วอะค่ะก็ดูจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ สำหรับ ที่กิจกรรมที่เราทำไปสักครู่นะคะ ค่อนข้างที่จะคึกคักร้อนแรงครุกรุ่นดิฉันเองก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพิ่งเสร็จกิจกรรมจากห้องเมื่อกี้แล้วก็วิ่งมาห้องนี้เลยนะคะ เป็นการวันนี้นะคะก็จะเน้นเป็นการตกผลึก แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วกันค่ะว่าเยาวชนกว่า 40 ชีวิตที่ร่วมพูดคุยกันวันนี้ที่มีหลาย ๆ ประเด็นที่แลกเปลี่ยนกันนะคะเยาวชนของเรามาจากหลายพื้นที่มาก กรุงเทพปริมณฑลนะคะดิฉันเองก็มาจากเชียงใหม่ มีเพื่อนที่มาจากขอนแก่น มีเพื่อนที่มาจากจังหวัดอื่นอีกหลายคนนะคะ พอเราคุยไปคุยมาค่ะ เราค่อนข้างที่จะเห็น pattern ของภาพที่ ประเทศที่เราปรารถนา นะคะ เราคุยกันหลายเรื่องทั้งเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเทคโนโลยี การพัฒนานวัตกรรม แต่ที่สำคัญเลยเราพูดถึงเรื่องกระบวนการยุติธรรมค่ะ เรา ตั้งคำถามอย่างนี้แล้วกันค่ะ เราตั้งคำถามตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ที่เราเข้ามาอยู่ในห้องของเรา รัฐธรรมนูญในฝัน ในฝันของใครคะ เป็นฝันของพวกเราที่เป็นเยาวชนหรือเปล่า เป็นฝันของรัฐบาลหรือเปล่า หรือเป็นฝันของใคร นะคะ ไหนลองคุยกันไปอีกทีซิถ้าเกิดว่าเป็นฝันของเยาวชนเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบไหน อ้าว เยาวชนในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ที่แปลว่าเมื่อเราเติบโตขึ้นค่ะ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นทัศนคติที่เปลี่ยนไปของตัวเอง นะคะ ดังนั้นเนี่ยแล้วเนี่ย คำว่าความฝันของเยาวชนอาจจะไม่จีรัง ด้วยความที่ไม่จีรังยั่งยืนเหล่านี้ มันทำให้กฎหมายของเราอาจจะ อันตรายนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าเราเอาแนวคิดของเยาวชนเหล่านี้ไปใช้เลย เพราะว่าอะไรเราคาดเดาไม่ได้ค่ะ ว่าการใช้กฎหมายแบบนี้การบังคับใช้กฎหมายแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นในประเทศของเรานะคะ อนาคตที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบไหน ดังนั้นเราก็เลยไปให้ความสำคัญกับอย่างอื่น พอคุยไปคุยมาบัวตกผลึกได้ค่ะว่า รัฐธรรมนูญในฝันของทุกคนอาจจะไม่ใช่คำตอบของประเทศไทย เราไม่สามารถสร้างรัฐธรรมนูญในฝันของทุกคนได้ เราไม่มีเครื่องมือหรือกลไกใดเลยที่ทำได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการออกแบบรัฐธรรมนูญที่มีความยุติธรรมมากที่สุด ซึ่งเป็นธีมหลักของงานในวันนี้ นะคะ เราพูดหลายอย่างมากรัฐสวัสดิการ การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น เทคโนโลยีสารสนเทศ ทรัพยากรธรรมชาติ พลังหมุนเวียนมลพิษ การจัดการอำนาจรัฐ การใช้เงินใช้งบประมาณ เราพูดกันหลายอย่างมาก แต่ถ้าเกิดเราไม่มีกฎหมายใหญ่รังรัฐธรรมนูญที่มีที่มาอันชอบธรรม มีความยุติธรรม มากพอ เราก็จะไม่สามารถ สร้างหรือแก้ไขอะไรได้เลย เรามีการต่อเลโก้ค่ะ ต่อเลโก้สร้างเมืองในฝัน เรามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คุยกันว่าถ้าเรามีกติกาใหญ่ของสังคม ถ้าเกิดว่าเราแทรกเรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้าไปในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องไหน มีกัน หลายประเด็นหลายเหตุผล แต่สุดท้ายแล้ว ก็มี core value อันหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องการเมือง ถ้าการเมืองดี การเมืองที่มีประชาธิปไตย การเมืองที่มีความยุติธรรม นั่นแหละค่ะจะทำให้ เกิดสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมอย่างแท้จริงในประเทศของเรา แล้วก็ประเทศของเราก็จะกลายเป็นประเทศที่เกิดขึ้นในฝัน นั่นเป็นสิ่งที่บัวตกผลึกได้จากกิจกรรมของเรานะคะ เราพูดถึงรัฐธรรมนูญกับความยุติธรรมไปแล้ว เราพูดถึงรัฐธรรมนูญในฝันไปแล้ว เราพูดถึงอนาคตของประเทศเราพูดถึงอนาคตของประเทศไทยกับรัฐธรรมนูญในฝันไปแล้ว นะคะ แต่สิ่งใดกันเล่าคือคำตอบ เนาะ อาจจะใช้เวลาสั้นๆค่ะไม่เยอะมาก แต่ว่าจากกิจกรรมช่วงเช้าที่เราได้ตกผลึกกัน เราได้พูดคุยกันเนี่ย ประเด็นมันจะเห็นเป็น pattern เห็นเป็น pattern ชัดเจนมาก กลุ่มนั้น เรื่องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กลุ่มนี้เรื่องนวัตกรรม กลุ่มนี้เรื่องการเมือง กลุ่มนี้เรื่องการกระจายอำนาจ แต่ละกลุ่มมีเหมือนกัน เรามี concept เหมือนกัน ที่แปลว่าเยาวชนอย่างพวกเราเผชิญในสิ่งเดียวกัน เราเห็นในมุมมองของเด็กและเยาวชน ว่าเราอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบไหน เราถึงตกผลึกข้อมูลออกมาได้เป็นประมาณนี้นะคะ ภาพที่ทุกคนเห็นในขณะนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเลโก้เมืองในฝัน ของพวกเรา ทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ ข้างล่างเวที อันนั้นคือภาพเมืองในฝัน เราอยากเห็นเมืองที่โดดเด่นด้านนวัตกรรม เราอยากเห็นเมืองที่โดดเด่นเรื่องการกระจายอำนาจ เราอยากเห็นเมืองในฝันของเราเป็นแบบนั้น แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เมืองในฝันเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่มีรัฐธรรมนูญในฝัน ดังนั้นแล้วค่ะ คำตอบแห่งอนาคตของรัฐธรรมนูญในฝันของเรา นั่นหมายถึงรัฐธรรมนูญจะต้องมีที่มาอันชอบธรรม มีการบังคับใช้อย่างชัดเจน เท่าเทียม เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน และที่สำคัญมีพื้นที่ปลอดภัยในการ วิพากษ์วิจารณ์ รัฐธรรมนูญในฝันของเราณขณะนี้เป็นคำตอบของเราณขณะนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบของเราในอนาคต อาจจะไม่ใช่คำตอบของเราในขณะที่เราเป็นผู้ใหญ่ ดังนั้นแล้วเราต้องมีทางถอยให้ตัวเอง คือ เราจะต้องมีพื้นที่ปลอดภัยที่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ และสามารถที่จะ พูดคุยแลกเปลี่ยน และสร้าง พื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับพวกเราบัวมาจากคณะรัฐศาสตร์มช.ซึ่งเป็นสถาบันการเรียนรู้สู่การเป็นพลเมืองโลก นั่นคือ keyword แล้วก็วิสัยทัศน์ของคณะเรานะคะ ดังนั้นแล้วเราไม่กลัวความแตกต่าง เราไม่กลัวการตั้งคำถามและเราไม่กลัวความขัดแย้ง เมื่อเราไม่กลัวความขัดแย้งนั่นคือเราเห็นว่าความขัดแย้งอะค่ะ ตราบใดที่มันไม่นำไปสู่ความรุนแรงนะ ตราบใดที่มันไม่นำไปสู่ความรุนแรง ความขัดแย้งเหล่านั้น การตั้งคำถามเหล่านั้นจะทำให้เราสามารถพัฒนา และแก้ไขรวมถึงดีเบตกันได้ เพื่อพัฒนาพื้นที่ที่เราอยากจะสร้างสรรค์ขึ้นนั่นก็คือประเทศไทยของเรา นะคะ ดังนั้นแล้วเราต้องไม่กลัวการตั้งคำถาม ความขัดแย้งหรือการเปลี่ยนแปลง ตราบใดที่เรามีรัฐธรรมนูญในฝันฉบับนั้น เราก็จะสร้างสังคมที่มีหลักนิติธรรมอันเข้มแข็ง และทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยของเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่โดม
พี่โดม
เราจะมาไหมเราจะปิดไหม
พี่โดมไม่กล่าว ครับผม ขอบพระคุณคุณวรินทร์สมฟองหรือคุณใบบัวเป็นอย่างสูงนะครับนายกสโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โอเคได้ครับ กับ Youth Dialogue Outcome นะครับถึงอนาคตประเทศไทยกับรัฐธรรมนูญในความปรารถนานะครับน้องๆใช้คำนี้นะครับก็เป็นรัฐธรรมนูญของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนะครับไปสู่ประชาธิปไตยที่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมนะครับแล้วก็มีพื้นที่ปลอดภัยนะครับสำหรับทุกคนที่จะแลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นได้อย่างตรงไปตรงมานะครับในช่วงนี้อาจจะเรียนเชิญตัวแทนกลุ่มนะครับได้ แลกเปลี่ยนเป็นกลุ่มย่อยนะครับเจ้าหน้าที่อาจจะส่งไมค์นะครับให้กับน้องๆที่จะ โอเคนะครับเรียนเชิญน้องๆขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับถ้ามีตัวแทนกลุ่มนะครับที่ร่วมถกแถลงกันเมื่อตลอดช่วงทั้งวันที่ผ่านมานะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเราเห็นตัวอย่างเมืองในฝันขนาดนี้นะคะรับรองค่ะเชื่อว่าทุกท่านอยากฟังแน่นอนว่าในเมืองนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเรามีการถกเถียงเรามีการแลกเปลี่ยนอย่างไรเพื่อให้ได้เมืองนั้นมาบ้างนะคะขออนุญาตเรียนเชิญน้องๆนะคะตัวแทนนะคะจากการที่เราได้บ่มเพาะกันมา 6-7 ชั่วโมงเต็มอย่างเคร่งเครียดนี้นะคะกับการเป็น safe space ในการพูดคุยถึงสิ่งที่ฝันและก็สิ่งที่ปรารถนาด้วยกันค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติสามารถเดินไปดูใกล้ๆได้นะครับเดี๋ยวน้องๆอาจจะได้อธิบายนะครับในรายละเอียดแต่ละส่วนแต่ละส่วนที่ประกอบขึ้นมานะครับจากเลโก้ว่าเนื้อหานะครับที่อภิปรายกันมาตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับว่ารัฐธรรมนูญที่อยู่ในความปรารถนาของพวกเขาจะเป็นอย่างไรนะครับเรียนเชิญที่บริเวณด้านหน้านะครับเวทีของเราได้นะครับ เชิญครับ
ขอบคุณพี่ไผ่แล้วก็พี่ไข่มุกนะคะที่ให้พื้นที่ของพวกเราเนาะก็เรายกเลโก้ที่เราอยู่ร่วมกันมา 7-8 ชั่วโมงนะคะที่ในห้องเมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้นะคะมีหลายประเด็นค่ะที่เกิดว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยได้พูดเองก็น่าจะทำให้ทุกคนในห้องนี้รวมถึงผู้ชมทางบ้านนะคะมีความเข้าใจแล้วก็เห็นว่า Impact รวมถึงแนวคิดของพวกเราเยาวชนจะเป็นในลักษณะไหนนะคะ ยังไงก็ขอเชิญเพื่อนๆก่อนเลยค่ะ
โอเคครับก็สวัสดีครับก็ผมมาจากตัวแทนกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆอีกประมาณ 2-3 คนครับ ก่อนอื่นเลยครับ โมเดลตัวเลโก้ที่เราได้สร้างขึ้นครับเราพยายามที่จะถ่ายทอดหลายๆเรื่องราวจากคนหลายๆกลุ่มที่มาอยู่รวมกันก็คือเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มครับ อย่างแรกเลยครับภาพรวมของโมเดลนี้ก่อนหน้านี้ครับก่อนที่เราจะไปสู่ ส่วนต่างๆครับโมเดลนี้ได้สื่อต่อว่าในแต่ละส่วนของสังคมครับเรามีความหลากหลายในเรื่องของเชื้อชาติความหลากหลายในเรื่องของเพศความหลากหลายในเรื่องฐานะในสังคมครับซึ่งเรามองเรื่องของความหลากหลายเหล่านี้ครับ ที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นอคติหรือว่าอะไรเองก็ตามครับที่เราตัดสินฐานะทางสังคมเหล่านั้นครับ ที่เกิดขึ้นในสังคมเราจะมีการเปิดรับคนเหล่านี้ด้วยการรับด้วยจิตใจครับการรับด้วยใจโดยเราจะมีผู้นำที่คอยพร้อมที่จะ ช่วยบริหารจัดการเมืองเหล่านี้แล้วก็นำคนเหล่านี้เข้ามาบริหารเมือง ที่เราเปิดรับด้วยใจเพื่อที่จะมาพัฒนาเมืองแห่งนี้ต่อไปครับ
การรับคนเข้ามาในเมืองเสร็จแล้วนะครับ เราจะสร้างเมืองให้เป็นเมืองสีเขียวยังไง การสร้างพลังงานสะอาดจาก จะเห็นได้ว่ากลุ่มเราจะมีช้าง และทำไมช้างต้องอิงไปอยู่ในฝั่งที่เกษตรกรรม เพราะประเทศไทยเรานะครับ ขึ้นชื่อเรื่องเกษตรกรรมนะครับ เราจึงมองเห็นว่าเรามีขุมทรัพย์อยู่แล้ว แล้วทำไมเราไม่พัฒนาตรงนี้นะครับ แล้วเราจะสร้างนวัตกรรมโดยการที่เราเอาของเหลือจากการเกษตรมาสร้างเป็นพลังงานสะอาดก็คือไฟฟ้านะครับ ที่น้องเขาคิดค้นขึ้นมาคือ เราจะใช้พลังงานสะอาดมาทำเป็นโรงงาน แล้วเรามีโรงงานอยู่แล้ว แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกี่ยวกับโรงงานกับชาวบ้านนะเยอะมากครับ แล้วเราจะทำระหว่างชาวบ้านกับโรงงานจะอยู่ด้วยกันยังไง เราจึงต้องมีมาตรการในการควบคุมโรงงานให้เป็นโรงงานปลอดมลพิษ เราจะควบคุมยังไงให้ชาวบ้านกับโรงงานอยู่ร่วมกันได้ สังคมประเทศไทยตอนนี้เป็นสังคมที่ถอยห่างจากคน หมู่มากหรือคน กลุ่ม สัมพันธ์กัน เพราะว่าอย่างเช่นภาคอีสานนะครับที่ผมมานะครับจะเป็นบ้านนอกนะฮะจะมีแต่พี่น้องกันนะครับ เราจะมีแต่พี่น้องกัน คนนี้ก็เป็นญาติคนนั้นคนนี้เขาจะมีความลึกซึ้งซึ่งกันและกัน แต่กลับกันในเมืองหลวง นับวันยิ่งถอยห่างกันไปเรื่อยๆ แล้วสังคมเราจะเกิดความสามัคคีกันได้ยังไงครับ ขอบคุณครับ
กลุ่มต่อมาของกลุ่มพวกเรานะครับ พวกเราเนี่ย สนใจ เมืองของพวกเราเนี่ยพวกเรา ร่วมกันคิดมาเนาะสมาชิกกลุ่มของพวกเราเนี่ย10 คนครับมาจากหลาย ๆ ที่เนาะทั้งในกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดอย่างผมเนาะผมมาจากเชียงใหม่ แล้วก็มีเพื่อนจากขอนแก่นด้วยเหมือนกันครับ พวกเราอ่ะได้ระดมความคิด ระดมสมองกันเนาะว่าเอ้ยเมืองในฝันของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง จะทำยังไงให้เมืองในฝันของเราอ่ะจะเป็นจริงได้มากที่สุด พวกเราก็เลยคิดถึงเรื่องการกระจายอำนาจครับ การกระจายอำนาจจากส่วนกลางไปสู่ท้องถิ่น จะทำให้ท้องถิ่นของเขาเนี่ย รู้ว่าเขาควรจะพัฒนาอะไรท้องถิ่นของเราเองเนี่ยท้องถิ่นของเรามีทรัพยากรอะไร ท้องถิ่นของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับ ก็เลยเกิดขึ้นเป็นเมืองที่มีการเกษตรครับ เป็นการเกษตรที่นำเทคโนโลยีต่างๆ การตัดต่อพันธุกรรม การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเพาะปลูกครับ พวกเราอ่ะเห็นว่า จากเมื่อก่อนเนาะประเทศไทยของเราอ่ะปลูกข้าวส่งออกเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยครับเราแพ้เวียดนามไปแล้ว เราหล่นไปอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องหันกลับมามองเนาะว่าประเทศเกษตรกรรมของเราเนี่ยควรจะทำยังไงให้เกิดการพัฒนาครับ ส่วนต่อมาคือเมืองบ้านนอกหรือว่าเมืองท้องถิ่นเนาะที่ไม่ใช่เมืองหลวงเนี่ย ทำไมถึงไม่มีขนส่งมวลชนดีๆทำไมถึงไม่มีรถไฟฟ้า นั่นก็เพราะว่าการกระจายอำนาจครับ อำนาจที่พวกเขาอ่ะไม่ได้มีอยู่ไม่สามารถทำได้เนาะ ทำให้ ถ้าเกิดการกระจายอำนาจแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะสร้างรถไฟฟ้าเองได้ มีขนส่งมวลชนที่ดีครับ ต่อไปยังพัฒนาชุมชน พัฒนาคนแล้วก็เพิ่มโอกาสครับ เพิ่มโอกาสยังไงคือในท้องถิ่นเนี่ยทุกพื้นที่ผมพูดได้เลยอย่างเชียงใหม่เนี่ยถนนลุกลังยังมีอยู่ครับ ถึงเป็นอำเภอเมืองก็ช่างอย่างนี้ แต่ยังเป็นถนนดินแดง เป็นถนนขี้ดินขี้ฝุ่นอยู่อย่างนี้เนาะ แต่ว่าถ้าท้องถิ่นของเราเนี่ยได้รับงบประมาณหรือว่ามีอำนาจของตัวเองเนี่ยเขาก็สามารถสร้างถนนที่จะนำพืชผลทางการเกษตรของพวกเขาเนี่ยจากบนดอยหรือว่าจากที่ห่างไกลเข้ามาสู่ในเมืองได้มากขึ้น หรือว่าเอามากระจายในกรุงเทพก็ยังได้ครับ ส่วนต่อมาคือ ท้องถิ่นของพวกเราเนี่ย เรารู้ตัวใช่ไหมครับว่าเราอ่ะมีทรัพยากรอะไร เราสามารถพัฒนาทรัพยากรเหล่านั้นอ่ะเป็นอะไรได้บ้างครับ แล้วก็คนที่อยู่กับทรัพยากรเหล่านั้น หรือว่าคนที่ใช้ชีวิตกับทรัพยากรเหล่านั้นอ่ะคือกลุ่มชาติพันธุ์ครับ
เรามีม้าลายเป็น สัตว์ประจำถิ่น
กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะโดน
ช้าง ม้าลาย
ปกปิดโดนปิดบังไว้หรือว่าโดนกันไว้จากสังคมว่าเขาอ่ะไม่ใช่คนเหมือนเราหรือว่าเขาไม่ใช่คนไทยนี่เป็นแค่คนป่าคนดอยอย่างนี้แต่ว่าถ้าเรากระจายอำนาจเราสามารถพัฒนาท้องถิ่น
น่ารักน่ารัก อ้าว
แล้วก็ทำให้คนรู้จักกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้มากขึ้นครับว่าเขาเป็นใครเขาทำอะไรบ้าง
ลืม
เขามีชีวิตยังไงอย่างเงี้ยครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเขาไม่เหมือนเราแต่เขาก็เป็นคนเหมือนเราครับ ขอบคุณครับ
ให้ไม่เฉยๆค่ะก็
ให้เดิน
กลุ่มของหนูนะคะก็จะ กล่าวถึง การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของรัฐบาลก่อนนะคะก่อนที่จะเกิดอย่างอื่นได้ตามมานะคะการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะคะจากที่เราก็เห็นในปัจจุบันนะคะว่าจะมีการคอร์รัปชันมีเรื่องของนายทุนต่างๆเข้ามาเกี่ยวทำให้ เม็ดเงินที่เกิดขึ้นภายในประเทศไม่ได้นำไปถูกพัฒนาอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ส่งลงมาถึงท้องถิ่นหรือกระจายอำนาจลงมาสู่ท้องถิ่นนะคะอำนาจก็จะอยู่แค่ผู้บริหารที่คุมอำนาจอยู่ข้างบนค่ะ ซึ่งถ้า เราสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างอย่างนี้ให้กระจายอำนาจลงมาสู่ท้องถิ่นได้นะคะเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงด้านรัฐสวัสดิการที่อาจจะมีการเพิ่มเงินหรือว่าปรับเปลี่ยนนโยบายบางอย่างให้กับประชาชนได้รับความเท่าเทียมแล้วก็ได้รับสวัสดิการการดูแลอย่างเต็มที่นะคะก็จะทำให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วก็ทำให้เขาสนใจการเมืองทำให้เขาอยากจะพัฒนาประเทศ มากขึ้นนะคะซึ่ง เม็ดเงินที่อยู่ในรัฐบาลนะคะก็จะสามารถนำไปต่อยอดในด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหนูเชื่อว่าคนไทยไม่ใช่คนโง่ค่ะคนไทยเป็นคนฉลาดเราสามารถสู้กับต่างประเทศได้เรามีความสามารถทัดเทียมต่างประเทศแค่เรายังอาจจะไม่มีต้นทุนมากพอในการที่จะไปพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเราเพื่อไปสู้กับเขาซึ่งถ้าเราพัฒนาตรงนี้ได้ค่ะบางอย่างที่เป็นเทคโนโลยีเราอาจจะไม่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินตรงนี้เอาเงินตรงนี้ไปพัฒนา ประเทศต่อไปประชาชนก็อาจจะจ่ายภาษีน้อยลง พอเราพัฒนา วิจัยวิทยาศาสตร์ได้แล้วเราก็จะพัฒนาวิจัยด้านสิ่งแวดล้อมเรามีพลังงานสะอาดนะคะแล้วก็ ถ้าเราจะพัฒนาเทคโนโลยีไปเราก็ต้องควบคู่กับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปด้วย ซึ่งถ้าเราอยู่กับเทคโนโลยีอย่างเดียวอะค่ะมันก็จะอาจจะแบบ เหมือนเราอยู่แต่กับหุ่นยนต์ เราอาจจะไม่ได้รับความสงบสุขขนาดนั้น บางทีเราก็อยากหันหาธรรมชาติในช่วงวัยเกษียณ หรือบางคนตั้งอายุเกษียณไว้สัก 40-50 ไม่ได้รอถึงเกษียณตอน
โอ้ยใกล้แล้ว
60 อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะไปพบธรรมชาติอะไรแบบนี้
ใกล้แล้ว
ซึ่งถ้าเราพัฒนาธรรมชาติพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ เราก็จะสามารถเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา พักผ่อนในประเทศไทยในวัยเกษียณ ก็ทำให้เม็ดเงินไหลเข้าสู่ประเทศเรา ก็จะทำให้ประเทศเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ประมาณนี้
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะบัวขอสรุปสั้นๆนิดเดียวนะคะ ก็ของกลุ่มนี้ค่ะ ด้วยความที่เรามีตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางสีแดงๆตรงนี้เราหมายถึงการเมืองที่ดี รวมถึงการเมืองที่มีประชาธิปไตยนะคะ แล้วเราเชื่อว่าเมื่อ core value ของเรา หรือการเมืองที่ดีของเราแล้วเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วนะคะ ประชาธิปไตยเกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว มันก็จะทำให้องค์ประกอบอื่น ๆ ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมนะคะ การมีการคมนาคมที่ดี รวมถึงความฝันของเราที่อยากให้ประเทศไทยกลายเป็นเสือตัวที่ 5 ของเอเชียอีกครั้ง มันจะเกิดขึ้นจริงค่ะ ดังนั้นนะคะพวกเราในฐานะเยาวชนก็ขอฝากข้อความของเราเอาไว้ และหวังว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากเลยนะคะ ต้องบอกว่าดีใจปลื้มใจแล้วก็อิ่มเอมใจมากๆเลยนะคะ ที่เราได้เห็นคนรุ่นใหม่อยากจะขับเคลื่อนแล้วก็เปลี่ยนแปลง เพื่อให้ประเทศไทยนะคะ เป็นดังที่พวกเขาปรารถนาต้องการ แล้วก็พยายามจะสานต่อส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนรุ่นต่อไปนะคะ เพราะพวกเขาค่ะคืออนาคตของประเทศ
ครับเราได้เห็นศักยภาพของคนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศของเรานะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น intergenerational justice นะครับหรือว่าความยุติธรรมข้ามรุ่นนะครับจากรุ่นสู่รุ่นในช่วงท้ายนี้นะครับขอเรียนเชิญดร.พิเศษสะอาดเย็นผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยนะครับกล่าวทิ้งท้ายและขอบคุณผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญดร.พิเศษครับ
ขอบคุณมากครับ ไม่น่าเชื่อครับว่า <laughs> ผ่านไปแล้ว 2 วันนะครับกับ Rule of Law Fair งานแฟร์เพื่อความแฟร์ผมอยากจะพูดแล้วก็พยายามที่จะ อยากให้ ความรู้สึกจากใจในตอนนี้ส่งไปถึง ทุกๆชีวิตที่เดินวนไปวนมาอยู่ใน TIJ Common Ground 2 ชั้นของเราตลอด 2 วันนี้นะครับ สิ่งที่ต้องการอยากจะพูดมากๆก็คือขอขอบพระคุณขอบคุณ อย่างยิ่งนะครับจากใจนะครับที่ ทุกๆหน่วยงานทุกๆคนได้ เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ กับ TIJ เราที่เข้ามาร่วม ทำการทดลองใหม่ร่วมกัน เชื่อว่าพื้นที่ อย่าง Common Ground ที่มันมีเป็นรูปธรรมอยู่เนี่ยครับแต่สามารถที่จะเติมชีวิต เติมกิจกรรม การทำการนำเสนอการแลกเปลี่ยนการพูดคุยให้มัน มีความหมายขึ้นมาได้ มันก็ทำให้พวกเราที่ TIJ มีกำลังใจมากๆนะครับ ที่คิดว่า พื้นที่แบบนี้น่าจะยังเป็นประโยชน์ กับสังคม แล้วก็กับสังคมไทยในเวลานี้ด้วยที่มันมีปัญหามีข้อท้าทาย มีโจทย์รุมเร้ามากมาย มันทำให้เราเชื่อว่าถ้าเราหากันเจอ แล้วก็เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าเราต้องอยู่ด้วยกัน แล้วก็เชื่อมกันให้ได้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะพิสูจน์จากการทำงาน 2 วันนี้ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทุก ๆ หน่วยงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งคือทีมงาน TIJ ด้วยครับ ที่ ก็ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจว่างานแบบนี้มันจะเป็นคุณูปการกับการทำงานในอนาคตของเรา กับการสร้าง โอกาสให้กับประเทศ แล้วก็อยากให้ พวกเรา ได้รับกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เราหวังว่าเมื่อเรามีโอกาสเราก็จะพยายามไปนำเอาข้อเรียนรู้ที่ได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไปปรับปรุง เพื่อให้พื้นที่ของการทำงานร่วมกันของการเรียนรู้ร่วมกันของการร่วมกันตั้งโจทย์ร่วมกัน มันค่อยๆ แปลงไปเป็นพลังที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง วันนี้เราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ยังมีงานใหญ่งานยากที่รอเราอยู่ แต่เราก็เชื่อว่าถ้าเราจับมือเดินไปด้วยกัน มันน่าจะสามารถทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณพี่โดมของพวกเรานะครับ ดรพิเศษสะอาดเย็น ผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ในวันนี้นะครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในนามของผู้จัดงานนะครับ ผมและคุณไข่มุกนะครับก็ขอที่จะเป็นตัวแทนขอบคุณองค์กรร่วมจัดนะครับ เครือข่ายผู้นำรุ่นใหม่ด้านหลักนิติธรรมหรือว่าเครือข่าย ROLE Accelerate นะครับรุ่นปัจจุบัน The World Justice Project นะครับหรือ WJP นะครับและสำนักข่าว The Standard นะครับรวมถึงผู้ดำเนินรายการทุกท่านตลอด 2 วันที่ผ่านมานะครับและขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ใน Conference Hall แห่งนี้นะครับแล้วก็ที่ชมอยู่นะครับทาง Facebook Live ที่เพจ TIJ Thailand นะครับ
ค่ะเราเห็นแล้วนะคะว่าปัญหาหลักนิติธรรมนี้ค่ะส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศทุกอย่างค่ะล้วนเป็นผลมาจากการที่เรามีหลักนิติธรรมที่อ่อนแอ
ครับและตอนนี้นะครับผมยืนยันว่าประเทศไทยนะครับไม่สามารถที่จะรอได้อีกต่อไปนะครับการที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของหลักนิติธรรมให้สำเร็จได้นะครับต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงนะครับและร่วมกันทำนะครับทั้งองคาพยพของประเทศเรานะครับให้ขับเคลื่อนต่อไปได้ครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ Thailand Rule of Law นะคะ Rule of Law Fair นะคะ 2025 งานแฟร์เพื่อความแฟร์ของเราค่ะ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจากกันค่ะ ขอความร่วมมือทุกท่านในการตอบแบบสำรวจความพึงพอใจในการจัดงานครั้งนี้นะคะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะทางทีมงานได้นำขึ้นจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของทุกท่านค่ะ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อ TIJ ในการพัฒนาการจัดงานและสร้างสรรค์กิจกรรมให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ
ครับซึ่งนอกจาก Thailand Rule of Law Fair 2025 นะครับงานแฟร์เพื่อความแฟร์ในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ TIJ ยังคงมุ่งมั่นนะครับที่จะผลักดันการเปลี่ยนแปลงนะครับให้เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงอย่างต่อเนื่องนะครับทุกๆท่านสามารถติดตามนะครับก้าวสำคัญต่างๆของ TIJ หลังจากนี้ได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ www.tijthailand.org นะครับ Facebook Page นะครับ Thailand Institute of Justice นะครับและ Line Official Account รวมถึง Instagram TIJ Common Ground ครับ
และในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ